และ โบโกสุดยอดเครื่องมือก่อสร้างทุกชนิดครับ
Five a determined Sourcing You
และวันนี้ต้องขอบคุณนะครับคุณไพศาลควรทรง
while battling a bad cut at the same time.
ธรรมจากผึ้ง หลวงสตรองนะ ครับอยู่ ที่ถนนเจริญราษฎร์
Yung right eye niya. Kanan.
กลับมาชนะมีทองคำให้สองบาท
ผึ้งหลวงต้องเดินให้ติดนะครับติดแล้วต้องแม่น
Accidental uh, headbutt ang tinuro ni referee Tony
ด้วยครับดึงจังหวะนั่นแหละครับมีดึงจังหวะบ้าง
Banal piling up the points.
ใต้ตาขวาเรามีช้ำเล็กน้อยครับผึ้ง หลวง
Dapat gawin ni Banal is to understand na isang suntok lang to si ano,
พยายามยับ
si Singyu,
ไปเรื่อยๆนะครับ
lang. So, dapat,
Tama ka.
ทำลายจังหวะได้
อืม
dapat he should already know the movements.
แหม จังหวะนี้
That was a good uppercut.
Dapat itong mga round na ito, nakaka-halfway na tayo.
อย่าวืดครับต้องไม่วืด
Si, kasi si Sourcing
โอ้โหยับกระแทก
เขาต่อย
you, you're very correct na ito.
ซ้ายเปิดการ์ดไว้ได้นะ ครับ
Throws only one punch at a time. He got throw, he doesn't throw
Yes.
ถ้าต่อยไม่เวอร์กำลังก็ไม่เสีย
combinations. Banal does.
And that's what Banal should do, is to throw
เยอะด้วย
ตอนนี้บาน่าพยายามตัดลำตัวแล้วนะ
combination. At the same time, Sor Singyu should move his head, pressure, and, and
ครับ
เขารอจังหวะเลยนะ
work
ครับเขาไม่ได้ออกหมัดก่อนดูครับ
Well, this is the
ให้เราออกก่อน
sixth round, and he said he promised uh, knockout in the sixth round.
อืมจิ้มขวาไม่โดน
Oo.
Sabi niya,
Banal. Good right hook by Banal.
โอ้โหฮุกขวาบาน่าครับ
sixth round, he,
ไวนะ ครับเร็ว
when he was asked, bakit naman sixth round?
พอเข้าเชือกนี่ออกเลย
Sinabi niya because of the commercial
บาน่า
บาน่านี่ให้สัมภาษณ์ก่อนชกว่าเขาจะน็อกผึ้งหลวงในยกนี้ครับยกที่หก
requirements for television.
Yan ba yan?
ตอนที่แถลงข่าวนะ ครับ
Ibang class businessman din
Hindi ko, hindi ko alam yun.
มาดูที่ว่าจะทำได้หรือว่าจะโดนเราน็อกครับ
pala ito. Akala ko naman may karaoke session ito siya kasi
นะครับ เดินติดติดอย่าให้เขาหนีออกนะครับ
kaya gusto niya matapos ng six round.
ซ้ายซ้าย
By Banal.
Good back.
ซ้ายยังสวนได้น่ากลัวครับบาน่า
หนักหลวงและแรงด้วย
Ganyan lang. It's gonna be an easy night pag ganyan yung style ni Banal.
เราก็มีขวาครับ
ต้องติดไปเรื่อยนะครับผึ้งหลวง
Spray sa kanyang forma ngayon.
Yes.
เข้าตรงต้องเข้าเร็วนิดแล้ว
Banal jabbing.
แล้วเล่นตัวให้เยอะก่อนต่อย
Banal is
ต่อยท้องก่อนนะครับขาก็จะได้ตายด้วยจะได้หนีไม่จะได้หนีไม่ออกด้วย
Because iniba yung style niya.
เหตุอย่างเหตุผล อย่างหนึ่งที่เราชกผิดเพราะว่าเขาเท้าเร็วนะครับเราขยับจะออกหมัดที่เขาดึงไปแล้วครับแต่ว่าฮุกซ้ายหมัด
Iniba yung style niya in terms of defensive and counter, using his jab moving.
นี้โดน
So Singyu naman, walang, pag, walang pagbabago.
จิ้มขวาครับเอาครับ จิ้มขวาหมัดหลัง
Ganun lang first to the sixth round.
เอ้า
โยกครับโยกไหล่โยกศีรษะ
Pasok na ng pasok si Sourcing You, although hindi nga po masyado makabae
ผึ้งหลวง ต้องจิ้มตรงๆเลยนะครับ
itong si Sourcing You. Looking for the opening sa kanyang right hook.
พอซ้ายออกมานะครับสวนเลยครับผึ้งหลวง
Ito kay Banal. Maganda naman yung ginawa ni Bazooka Banal.
มียับกับหมัดหน้ากระแทก
Banal moving away from that right hand of Sourcing You.
ขวานี่เตรียมนะครับผึ้งหลวง
He has to spin Sourcing You around para mai-set up niya naman.
โยกก่อน ขวาอีกแล้ว
You know that group of nine noisy Thais behind us, no?
เอียงครับเอียงทางซ้ายเพื่อออกหมัดขวา
Oo.
ขวามันไม่ได้
Dumating na sila.
โอ้ยแต่เขามีหมัดหงาย
วันนั้นนี่มามา
By Banal.
สองสองสามสองสามทุกทีเลย
ค่ะสองหมัดเป็นอย่างน้อย
เออเออ
Go to the body now.
โอ้
ต่อยลำตัวแล้วศีรษะครับบวกกัน
โอ้ย
Good exchange of both men.
เข้าไปครับผึ้งหลวงหมดยก
อ้าว
แม่เตือนครับเตือน
ไม่ครับ เตือนเตือน
Tony Weeks.
อ่า
อ้าวตัดคะแนนครับตัดคะแนนแล้วครับ
อ้าว อ้าวคะแนนบาน่าครับ
อ้าวมีผลเลยนะครับบานอนโดนตัดคะแนนเพราะว่าโทนี่วิ
ตัดโบนัสนะครับ อ๋ออ๋อต่อยล่าง
It's gonna be
ครับ
โทนี่วิ
อ่า
difficult for Banal kasi now, again,
เตือน ชัดๆไปสามครั้ง
ใช่ครับ
แล้วหมดยก
mawawalan yung style.
ที่เจ็ดแล้วครับผ่านครึ่งทางครับผึ้งหลวงกับบานอนในศึก เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ วันทรงชัยชิงแชมป์โลกจากฟิลิปปินส์ครับ
ขอบคุณบริษัทสามเดือนรีสอร์ทสามเหรียญทาวเวอร์จำกัดนะครับสงกบหลีตังกุยจับห้างยาตราเสือสิบเอ็ดตัวครับโดยในห้างสุจินและเชิดชัยเอื้อบุญญานันท์ครับ
Dapat ganun, ganun lang. And,
ทางขอบคุณไทเกอร์ไลฟ์
and dapat,
แบนด์ที่ป่าตองจังหวัดภูเก็ตนะครับโดยคุณ
hindi siya, parang kasi kanina, after the round, frustrated si Banal.
ปิยะ อิสระมาลัยนะครับ
Oo.
วันที่ ยี่สิบสาม นี้ ก่อน วันคล้ายวันเกิดจะ
Kasi nga naman, pinaghirapan mo panalo yung round.
เปิดอย่างเป็น ทางการครับ grand opening ครับ
Pagkatapos, tatanggalan ka ng isang puntos.
Kinuha lang, no?
มาเริ่มกันต่อเราก็มีกำลังใจแล้ว
Medyo,
เพราะว่าบอลนั้นโดน
siya may ganun.
ครับ
ตัดไปหนึ่งแต้มแล้ว
มีลุ้นนะครับตอนนี้แหม
อืมไม่รุ้นแล้ว
He's been boxing well to his credit, A J Banal.
ขอให้เบียดและติดไป เรื่อยนะครับติดไปตลอดเลยทีเดียว
Determined to win
เห็น
the bantamweight championship.
คุณภาพของกรรมการระดับโลกอย่างโทนี่วีคนะครับแหม
อืม คือนี่กรรมการยุติธรรมจริงๆครับ
ครับ
Talaga.
ชาติเป็นกลางครับแล้วก็ระดับโลกนี่เขาเขาต้องทำหน้าที่ให้ให้
Time.
ให้
Nagkataong medyo aktibo yung jab na yun
สมบูรณ์นะครับ ให้ไม่มี คำครหา
ใช่ครับ ว่ากันไปตัดก็ว่ากันไปครับ
ni Sor Sing Yu, but lalong
เอาละครับขึ้นหัวใจเลยครับตอนนี้โอ้โห
โอ้โห โอ้ ชุดนี้ต้องยอมรับว่าต่อยได้
Larry.
ได้สะใจเลยครับ
เข้าตาครับถือว่าเข้าตาครับ
เข้าตายกแล้วเราได้ตัด
Yan.
แต้มไปแล้วด้วยยกที่แล้วด้วย
Jab, ginagamit yung bilis,
ตอนนี้ได้ใจนะครับพึ่งหลวงเพราะว่าเขาตัดแต้มที่ทำให้เรายิ่ง
ay hindi niya makuha.
อืมกำลังใจฮึกเหิมเลย
ฮึกเหิมเลยนะครับ
Malayo ang trajectory
วันเน่าเนี่ยครับ
ng pag
กำลังใจนี่จะหายไปเพราะว่าโดนตัดแต้มในบ้านตัวเองด้วย
And sa style ni Sor Singyu,
โอ้
ขอให้มีเป็น
วันนี้
he's not able to
ชุดๆอย่าง นี้เรื่อยๆนะครับ
ครับ
combination because of his punching style.
ถือว่า วันนี้ต่อย
Yun.
ค่อนข้างใช้ได้เลยนะครับ ผึ้งหลวงที่ไปชิง
Kaya nga pag nasa harapan ka na, you can throw four or five
แชมป์โลกครั้งนี้
โอ้เลือดยัง ไหลไม่หยุดนะครับดูครับเลือด
punches, which is fine because naka, nasa crouch position na siya eh.
ที่เปลือกตาขวา ลูกซ้ายแม่จะฟ้องบ้างครับว่าต่อยต่ำ
โอ้โห
Great observation, as usual, from the uh, Filipino flag, Nonito Donaire Junior
ปลายยกที่ เจ็ดนะครับ ก็เอาใจช่วยครับผึ้งหลวงน่าจะดีขึ้นเรื่อยๆครับ
เร่งอีกชุดหนึ่งครับปลายยกเนี่ยสิบวิสุดท้ายนี่ครับซ้าย
เพราะว่าเก็บตัวอยู่ที่สิบสามเหรียญ
Well,
คุณสมชายนิติวรกูลนะครับพระรามเก้าด้วย
But he's getting caught with some punches from Sor Singyu, no question about it.
เอาละครับ
kaya
Although he's
โอ้ยโดนซ้ายมาเนี่ยครับบัวจะต้องจ้องอยู่
แลกไม่ได้นะครับแลก
Good uppercut by
ไปเปิดหน้าไม่ได้เลยทีเดียวเข้าก็เข้าเลยนะครับผึ้งหลวง
โอ้โหดีพลาด
See, that's the difference between a lot of fighters.
เลยนะครับ
Pag masaktan sila,
เปิดหน้าแล้วช้าไม่ออกหมัดเอาเลยครับ
masaktan nila yung kalaban nila,
เอาคืน
เข้าก็เข้าเร็วเลยนะครับผึ้งหลวง
dapat they should do the same thing. Kaya nga natatamaan kanina eh, or previous.
ล็อกให้ดี ครับล็อกให้ดี
Dapat,
ต้องสืบเท้าให้ลึกๆหน่อยนะครับ
wag mong baguhin.
Oo, yan ang effective.
Matamaan ka eh.
เพราะเขาเร็ว
ตัดลำตัวครับแม่จะดูเขายกการมา บังไว้ครับ
Frustrate your opponent, di ba?
ชักจะออก
And if you're, if you're punching,
ไม่ออกจากมุมแล้วเหมือนกันนะครับพอติด
matatamaan ka rin eh.
ทางบอเรล
Kaya nga twelve rounds ang boxing, sabi nga nila,
ผึ้งหลวงเนี่ยลังเลครับ
fight your fight plan.
ว่าพอลังเลนี่เขาออกเป็นชุดเลยนะครับ
อ้าวสวยครับ
เอาละครับขวา
One, two combinations from
ปันบวก
โอ้โห
โอ้โหใช้ได้เลยโอ้ยสองหมัด
ลำตัวโอ้ยลำตัวแม่
you.
เอาบันนั่นก็โต้คืนมาเหมือนกัน
Hammering back with the left.
โอ้โห
แลกเลยนะครับ
เอาเลยครับ
By Banal that
ดูจังหวะนะครับระวังระวังอย่าหลวมครับหมดยกโอ้โหครับศึกเอ็มร้อยห้าสิบวัน
A backdoor handling a bull.
ทรงชัยชิงแชมป์โลก เข้มข้นเหลือเกินครับผึ้งหลวงกับบาเน่าครับ
Behind with pace.
ขอบคุณพัดลมไอคอร์ดครับบริษัทลีโอเคมิคอลจำกัด
Round, round number eight.
มาดูดูครับ
อ้าว
เอาอีก
ต่อยต่ำอีกแล้วครับ
ครับ
ดูครับว่าโทนี่วิก
Ayan, ha?
เตือนแบบ
แหม
เตือนอย่างเป็นทางการครับ
Fight na.
นี่ผมจะบอกว่ามีสิทธิ์ถึงแพ้ฟาวได้นะครับ
ยังไงครับ ใช่ครับเป็นไปได้นะครับ
มีสิทธิ์ถึงแพ้ฟาวได้ถ้า
โอ้โห
ถ้ายังมีอีกครับ
Bibigyan ng pagkakataon ni referee Tony Weeks.
ตอนนี้
มีเวลาครับมีเวลาพักเราเราไม่ต้องรีบร้อน
เอาละ
ครับ
ให้หายให้หายจุกหายเสียดนะครับ
ไม่ต้อง ไม่ต้องรีบร้อนครับไม่ต้องรีบร้อน
เจ้าบอมเรานะครับชื่อเล่นผึ้งหลวงนี่พักยาวเลย
อืม
แล้วโทนี่วิกไปคุยกับทีมงาน
ตอนนี้ ฮะ
Award eh.
คุยกับพี่เลี้ยงด้วยนะ ครับพี่เลี้ยง
Oscar eh.
Then
พี่เลี้ยงของบานาลครับ
นี่ดีไม่ดีนี่ถ้าทำอีกนะครับ
อืมมีสิทธิ์
ตัวนี้วิกจับแพ้ฟาวได้เลยนะครับ
มีสิทธิ์แพ้ฟาวเลยมีสิทธิ์แพ้ฟาวเลย
It was on the side.
Yeah, it was on the side.
น่าจะเป็น ความกดดันของบานาลบ้างเลยครับ
โอ้ โอ้เป็นกรรมการที่ที่ต้องยอมรับนะ
ครับ ยุติธรรมนะครับ
ยุติธรรมมากเลยอ่ะ
Teka, magdadalawang isip ka.
คุณวิก
นี่ครับยกที่
Nakaka-disrupt
แปดนะครับ
sa iyong uh, fight plan because it's on the back of your head eh.
เหลือ ผ่าน ไปครึ่งนาทีครับ
I can be disqualified. Iba na ngayon. Una, point deduction lang. Ngayon, disqualification na.
เขาชักกดดันแล้วนะ ครับ
คืออย่างน้อยๆเขาอาจ
But I think that's what Banal should do is, ano,
จะไม่กล้า ต่อยลำตัวต่ำๆแล้ว
hook,
ครับ
นะครับโอ้
uppercut,
ไทย
โห
instead of sa body, diretso na lang siya sa,
ไทยอีกทีนึงไม่แน่เหมือนกัน นะ
Iyon.
sa, ano,
A very great
เอา
ผึ้งหลวงต้องระวังเป้าบน
observation.
ซ้ายไว้ก่อนเอาซ้าย
เลยครับ
Kasi talagang bababa
ขวาได้นะครับผึ้งหลวง
crouching style eh.
oh yes.
สไตล์การชกถ้าบัวเราเป็นฝ่ายเดินนี่กลับชกได้ดีนะครับ
Lalo
ครับ
ผึ้งหลวง
sa bodega si Sor Singyu, talagang malalim.
ฮุกซ้าย
Ang
บล็อกไปดี ขวายาวๆ
ito, hook on the right hand.
หน้าไม่เปิดหน้าไม่เปิดผึ้งหลวงหน้าไม่เปิด
Jabbing well.
เอา
Using that right jab.
ไปชกไปชกบ้านเขาด้วยนะครับ
Pero iba rito Sor Singyu, no?
สังเกตนะครับว่าเรางอตัวลงมาทำให้
อืม
เป้าลำตัวนั้นเล็กเขาต่อยเลยต่ำนะครับ
Sobrang laki yung motion niya talaga.
โอ้โหขวา
อืมอ่า
ไม่โดนครับ
ไม่ฟ้อง
นี่พยายามฟ้อง
ไม่โดน
ฟ้อง
ยังไงครับ
นี่
อ่า
เห็นครับ
Pesos na.
ผึ้งหลวงก็ต้องระวังจะโดนตัดนะครับ
Scrambled eggs na to,
Ito naman.
เพราะว่านี่เตือน
เฮ้ยดู
scrambled eggs.
เอาอีกแล้ว
ว่า
<laughs> Hindi,
Eto lang.
เขาทำให้เรากดดันบ้าง
hindi na over easy.
Oo.
ครับ
นะครับนี่
Scrambled eggs, sabi ni Tony Weeks.
นี่คือ สร้างแรงกดดัน มาที่เรานะครับเพื่อต่อยลำตัวลำบากเพราะเขาจุดอ่อนอยู่ที่ลำตัวกันนะครับ
Sunny side up, boys.
ใช่ครับแหมโทนี่วีก็ต้อง
Ito naman po, mga kaibigan,
เตือน ผึ้งหลวงแล้วก็ให้บาเน่าพักบ้างนะครับแหมไม่งั้นเดี๋ยวแฟนมวย
reversal.
ฟิลิปปินส์นี่
A J Banal naman ang binibigyan ng pagkakataon na makarecover sa
เฮ้ยครับ
ไม่ตัดนะไม่
isang low blow.
ยังฮะยังยังครับยังไม่ตัดครับยัง
ไม่ตัดนะ ไม่ตัด อ้าว
อ้าว
เอ๊ยยังไงกัน
ถ้าตัดที่จะต้อง
Alright.
ครับ
ชี้ไปที่นักมวยครับแม่ไม่
ไม่ตัดไม่ตัด
ยังครับ
โอ้
วิ่งขู่มีวิ่งขู่นะครับอ่า
โอ้โอ้ โอ้
เราชกเหมือนเดิมครับขอให้เดินเหมือนเดิม
Trying the uppercut, ano?
เอาครับฮุกซ้ายนำด้วยหมัดขวา
ปลายเท้าปลายเท้าเหยียบปลายเท้าแล้วนะครับตอน นี้
Dapat yun yung main
เอาขวาอีกทีนึง
ไม่ดี
left at saka left uppercut.
คือถ้าจะต่อยลำตัวนี้ขอให้แม่นนะครับอย่าให้
อย่าล่าง
พลาดต่ำ
อย่าลงล่างเกินไป
A J Banal.
Didiretso yan.
ครับ
Lahat ng mga uppercut,
โอ้โห
อุ้ย
didiretso yan sa baba.
เปลี่ยนทางไป
Kasi,
โอ้ยนี่ครับแหมนี่บูน่าฟ้องอีกแล้วครับ
ก่อนเนี่ย อ่านี่นี่ ฟ้อง
อันนี้โดนหรือไม่โดนอยู่ที่โทนี่วิกส์ครับ
It's okay.
โดนต่ำหรือไม่ต่ำโทนี่วิกส์ บอกว่าไม่ต่ำครับครับ
ครับ
เออ
โทนี่วิกส์เห็นครับไม่ต่ำ
ครับ
เอ๊ะ
เพราะถ้าต่ำนี่เขาจะเตือนเลย
เอ๊ะ
ใช่ครับ
ครับโอ้โห
Good left by Banal.
ว่าไปหลอกโทนี่วิกส์ไม่ได้ครับ
โอ้ โหลองลอง
ทำเป็นบอลพุ่งล้มไม่
เออ ใช่
ไม่ใช่นะครับ
ไม่ใช่เลย
โอ้ยโอ้ย
โอ้ยโดน ครับ
Body by Sor.
เอาแล้วมาเน่า
ได้เรื่องเลยนะครับเอ้าชุด นี้โอ้โห
You know, yung problema ni Banal, yung
ว่ามัวจะจ้องจะหลอก กรรมการครับ
his movement is very predictable. The way he comes under, like that.
มีแต่ฟุตบอลพุ่งล้ม
yes.
ครับ
นะครับ
Very.
นี่ก็มีหลอกต่อยต่ำ
Kaya nga, si ano, nagbabago yung style ni
ไม่ธรรมดานะเบอร์เนล โอ้ย
Sor Singyu kasi he can feel
ทำท่าจะ ทำท่าจะ ไม่ดีเลยครับเบอร์เนลเดี๋ยวพักนี้ให้เราต่อยได้ดีมากๆเลยนะครับผึ้งหลวง
when
Yung mga kaibigan, speaking to
ขอให้แม่นนะครับขอให้แม่นแล้ว ระวังครับอย่าหลวม
traditional chest hit.
เขามีซ้ายบวกแน่นอน
Ibang klase.
โอ้โหขวามานี้สวย โอ้
หาจังหวะนี้ครับ
น่าอย่าลอยนะครับน่าอย่าลอยนะอย่าลอย
ยามใจไปครับ เอ้า
นี่
เนี่ยครับมวยจะต่อยลำตัวแล้วเปิดหน้าผึ้งหลวง
อย่าไปย่ามใจนะครับย่ามใจไม่
ครับ
ไม่ได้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 
ได้ครับ
Stop. He can take the punch.
ปุ๊บ
Talagang, he can keep.
สองอย่างอย่าย่ามใจอย่าต่อยต่ำอย่าต่อยต่ำครับกรรมการจ้องอยู่แล้วครับ
อย่าย่ามใจ อย่า สองอย่างสองอย่าง
ครับ
ตามไม่เอาอย่าย่ามใจ
มีความกดดันอีกแล้วนะครับเอาเลยครับมา
เออ
จะขวางนะครับดูโทนี่วิ่งครับ นี่ครับขวางแม่เกมสนุกเข้มข้นนะครับยืดเยื้อมาถึงยกที่เก้าครับศึก เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ วันทรงชัยชิงแชมป์โลกจากฟิลิปปินส์ครับ
ขอบคุณให้อายาของเมตราใบห่อครับลูกหมดรถยนต์ตองหนึ่งและโชคอัพพารากอนนะครับและขอบคุณข้อมูลจากมวยสยามในวันสยามกีฬาและมวยโลกด้วยนะครับ
มาเริ่มกันต่อยกเก้านะครับก็เหมือนเดิมนะครับคุณไพศาลควรทรงธรรมจากผึ้งหลวงเรสตอรองนะครับภัตตาคารอยู่เจริญราษฎร์นะครับมีความสองบาทด้วยกลับมาชนะนี่
ชกอย่างนี้น่าจะมีรางวัลอัดฉีดพิเศษนะครับเพราะก่อนเดินทางนั้น พระท่านสวัสดิ์ลิปตาบรรลบก็มอบพระกริ่งเป็นที่ระลึกนะครับจากช่วงที่ทีมผึ้งหลวงไป กราบไปลานะครับลาไปฟิลิปปินส์เพื่อไปทำหน้าที่ครับ
คือเวลาต้องคิดอย่างหนึ่งคือต่ำไม่เอาแล้วก็อย่าย่ามใจ
ครับอย่าหลวมอย่าย่ามใจครับ
The same move, yeah. Same move. Buti nga hindi nakita ni ni
โบนัล นี่ มวยฟิลิปปินส์นะครับแต่ว่าหน้านี่กระเดียดไปทางอีสานนะ
Mahuhuli mo yung spin ni Banal eh.
ฟิลิปปินส์กับไทยก็ใกล้เคียงนะครับหน้าตาก็อยู่อาเซียนเหมือนกัน แหมดูครับโอ้โห
โอ้โห
บวก
What a fight!
ผึ้งหลวงนี่ไม่กลัวเลยโอ้โหดูดิ
เล่นกันนะครับผึ้งหลวงโอ้ยแหม่
ใส่ไป ใส่เป็น
เขาหลบออกไป ได้นี่เสียดายครับแม่กำลังจะเพลี่ยง
Throwing a lot of punches. Luma, lumala, ano yung
พล้ำอยู่แล้วครับ
kamay ni, ano,
เรา
ni
เพิ่มความแม่นอีกสักหน่อยนะ
มันมัน
Dami na yung suntok niya ngayon this
เอา
เอาครับ
round.
โอ้
โอ้โหนี่ครับเป็นชุดครับผึ้งหลวงใส่ลงไปแล้วครับบาเดล
เอา
เอา
นับหรือเปล่าครับนับหรือเปล่าครับต้องนับแล้วครับอย่างนี้
นับที่ต้องนับที่ต้องนับ เออ
วิ่งนับครับ
นับหรือเปล่านั่นแหละ
เอา
โอ้ไม่นับ
ครับเออ
ไม่นับเอายังเมา
โอ้โห
นับหรือเปล่าครับเราต้องระวังครับเขายังมึนอยู่ครับต้องเลือกต้องเลือก
ยังเมายังเมา
เอาแล้วครับเอาแล้วครับ
ครับ หล่นแล้วครับ
โอ้โห
หล่นแล้ว
เอาแล้วครับ
ครับหลวง ต้องนับแล้วครับตอนนี้ครับแล้วเวลาเหลือเยอะมากครับดูครับ
นับต้องนับครับโทนี่วิ โอ้
เหลือเยอะ
เขาจะหมดสภาพเอานะครับดูว่าถึงจะให้ชกต่อหรือเปล่ายังมึนยังมึนอยู่กัน
โอ้โหได้ครับ
โอ้โห
ได้แชมป์โลกคนแรกเลยครับที่ฟิลิปปินส์ในประวัติศาสตร์เลยครับ
ยกโอ้โหยกโอ้โห
โอ้โห
สุดสุด สุดสุดจริงๆเลยครับโอ้โห
มานะครับวันทรงชัยที่แชมป์โลกคนที่สิบแล้วนะครับ
โอ้โห
คุณทรงชัยรัตนสุบรรณครับโอ้โหทำสำเร็จครับ
โอ้โห
ไทยได้แชมป์โลกคนที่สี่สิบหกครับเพิ่มมาอีกแล้วนะครับ
โอ้โหสุด สุดยอดเลยเก้าคนที่ผ่านมาแสนพิชิต
อื
นะโยกไทยพิชิตน้อยดาวรุ่งเมืองชัยยอดสนั่นนะสามารถแล้วก็ยอดดำรง
ม ครับ
โอ้ต้องชื่นชมผึ้งหลวงครับวันนี้มีคณะเดินทางไปด้วย
โอ้โห โอ้โห
ทั้งผู้สื่อข่าวในสิบห้าคนนะครับดูครับดูบรรยากาศไปเรื่อยๆครับ
โอ้ทำสำเร็จเลยครับผึ้งหลวงแชมป์โลกคนที่สี่หกของไทยครับคุณปริยากรครับขึ้นไปแล้ว
โอ้โห
รวมทั้งเป็นนักชกไทยคนแรกที่สร้างประวัติศาสตร์นะครับไปคว้าแชมป์โลกที่ฟิลิปปินส์
คือ สรุปแล้วเนี่ย ต่อยตอนที่ผ่านมาเนี่ยต่อยแบบให้เขาช้ำช้ำช้ำ
มาคุณน้อยโกบรอนครับดูครับคุณธนกรจิรภาสุขสกุลนะครับ
ก็บอลลอนครับแม่ โอ้
ทีมงานนี่ครับ
ผู้สื่อข่าวสยามนะครับโชว์ตัวเลยครับคุณน้อย
ครับ วันนี้ต้องขอบคุณหมดนะครับทั้งไทยรัฐเดลินิวมวยสยามรายวันมวยโลกโอ้วัน
ครับ
และที่สัญญาว่าจะมอบทองคำต้องไม่ลืมนะครับ
นี้นะครับ ไม่แน่นอนเลยคุณไพศาลควรทรงธรรมนะครับ
ครับ
Uh,
ก็จากผึ้งหลวงเรสตอรองนะครับ
yung plan kumakaya niya, so
ภัตตาคารอยู่ถนนเจริญราษฎร์นะครับมีทองคำให้สองบาทเลย
โอ้โหบาน่าร้องไห้แล้วครับนี่วืดในการชิงแชมป์โลกครั้งที่สองนะคุณ
that, no?
โอ้
วิทยากรครับมา
ปลื้มปลื้มใจเลยคุณวิทยากรรัตนสุบรรณเนี่ยนะครับ
เป็นการ ตัดสินใจสำเร็จนะครับที่ถูกต้องเลยทีเดียว
I think that siguro he might have hit his head
ครับคุณปริยากร ดีใจกว่าผึ้งหลวงหรือเปล่าครับดีครับเมื่อตอนครับบรรยากาศชื่นมือเหลือเกินแล้วดูครับดูภาพชายครั้งขวางหมัดนี้ครับเต็มๆตอนนี้ บาเน่าถูกต่อยล้มแต่ว่ากรรมการโทนี่วิกส์ไม่นับแล้วชุดนี้ครับโอ้โหชุดใหญ่ครับ
โอ้โหชุดใหญ่ครับ
โอ้โห
มา
คือตกเวที
เกือบตกเวทีแล้วครับทางด้านเอเจบาน่าครับ
ตก ดูดิดูดิหมดสภาพเลยเนี่ยปังปัง
โอ้โห นี่ครับ โอ้โหนี่ไม่เหลือจริงๆครับ เราไปชนะบ้านเขาด้วยนะครับ โอ้สุดยอดครับ
คนแรกนะ
คนแรกด้วย
คนแรกนะที่ฟิลิปปินส์ที่ไทยได้ไปในฟิลิปปินส์นี้
นี่ แล้วก็ยังยังทำสถิติชนะนักมวยฟิลิปปินส์ทุกคนครับ
ครับ ใช่ครับสิบเจ็ด
เป็นอาถรรพ์ของนักมวยฟิลิปปินส์ที่ไม่มีใครเอาชนะผึ้ง
คนแล้วนะครับ
โอ้
หลวงสอสิงห์อยู่ได้ครับ
โอ้โหที่บาน่าหมดสภาพเลยดูครับแกว่งเอียงแล้วก็ร้องไห้นะครับเมื่อสักครู่
ร้องร้องร้อง
เพราะว่าชิงแชมป์โลกแพ้สองครั้งแล้ว
ครับ
และต้องยอมรับว่าโทนี่วิกเนี่ยทำหน้าที่ได้สุดยอดเลย
ครับ
ครับ
ชมครับโทนี่วิกกรรมการ
ก็ต้องดูนะครับทีมงานวันทรงชัยวันนี้ได้แชมป์โลกแล้ววันที่เก้าพฤศจิกายนครับชลธาร
ครับ
อภิยพิญโย
เจอกับคริสจอนนะครับที่สิงคโปร์ติดตามกันได้อีกนะครับสำหรับชลธารกับคริสจอน
ที่สิงคโปร์อ่าอ่า อาจจะเป็นการนำร่องที่สวยงามของผึ้งหลวงนะครับ
ครับ
นี่ผึ้งหลวงร้อยสิบแปดนะ
ครับ
ร้อยสิบแปดแบนตัม
ครับ
ชลธาร อีก
รุ่นนี้ก็ร้อยยี่สิบหกนี่ครับคุณปิยะกรมา
มา ครับ เป็นผู้จัดการนะครับคุณโจโจ้ไทยรัฐครับขึ้นไปเวทีคุณธนกรจิรภาสุขสกุลนะครับ ว่าผึ้งหลวงหายเหนื่อยครับทีมงาน
มา
หายเหนื่อยหายเหนื่อย
สิบห้าคนนะครับ
ครับ
กลับมานี่น่าจะมีการต้อนรับอย่างยิ่งใหญ่ครับชูมืออย่างเป็นทางการครับโทนี่วิกส์
มีโชว์ธงไตรรงเรานะครับโบกสะบัดในฟิลิปปินส์
สรุป
เวลาครับนี่เรา สักขีพยานครับ
สักขีพยานครับมิสเตอร์วิออนไมออซิโลนะครับนี่ก็มีสำนักงานอยู่ในเมืองไทยครับสร้างแชมป์โลกจนได้นะครับคนที่สองในวิดีโอของประเทศไทยครับ
ดูดิร้องไห้ด้วยความปลื้มใจนะผึ้งหลวงสอสิงห์อยู่โอ้โหเมื่อคืน
ครับ มา ทำสำเร็จครับเจ้าบอม
นอนเมื่อคืนนี้กับคืนนี้ที่จะนอนเนี่ยคนละแบบนะนะคุณวิทยาศักดิ์
ครับการเดินทางไปได้แชมป์ต่างประเทศนั้นโหถือว่ายากมากครับ
ครับ โอ้โหได้ยินฟิลิปปินส์ไม่เคยมีใครทำได้ในประวัติศาสตร์ของไทยเราด้วยครับไม่เคยทำได้นี่ทำได้แล้วครับเป็นเรื่องที่ยากแล้วก็สามารถทำสำเร็จนะครับ
ก็ คุณพ่อครับคุณวิรัตกับนางสนิทนะครับคุณแม่
บรรดาผู้สื่อข่าวที่ไปฉลองบนเวทีด้วยครับมาดูไฮไลท์นะครับก็มีไฮไลท์ชมตั้งแต่ยกแรกนะครับ